Universe เขาบอกว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมี anxiety หรือแบบ micromanage ทุกๆอย่างในชีวิตในทุก ไพ่หล่น คุณได้ไพ่ The Hermit มันหล่นพื้น มันหล่นพื้น ใครหลายๆคน เราได้ยินคำว่าใครหลายๆคน ตอนนี้อยู่ในช่วงที่กำลังคิดค้น hidden treasures ของตัวเองได้ สวัสดีครับทุกคนก็ welcome เข้าสู่ Magic Hour Tarot นะครับ วันนี้เราจะมาในธีมของ Spiritual Chit Chat นะครับ ซึ่งเราจะทำการ channel message จาก Collective จาก Universe จาก Spirit อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็รอบนี้จะไม่มีการ pick a card อะไรทั้งนั้น แต่ว่า เรา จะมาดูว่าคนที่คลิกเข้ามาในวิดีโอนี้ คนที่ติดตามในวิดีโอในช่อง Magic Hour Tarot ครั้งนี้ Spirit อยากจะบอกอะไรกับคุณ Collective Universe อยากจะบอกอะไรกับคุณในช่วงนี้บ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการสับไพ่หลังจากนั้นเราก็จะมาพูดคุย ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราไม่ได้ title เราไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร เราไม่ได้ตั้งชื่อในส่วนของหัวข้อเป็นก่อน แต่ว่าเราจะ go with the flow เราจะทำใน process ที่เขาให้มา เราก็จะพูดไปเรื่อยๆ อะไรแบบนี้ ซึ่งจะใช้เวลา สักพักหนึ่งในการ channel message นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะพูดคุยกัน แล้วถ้าสมมุติว่าคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มัน work ไม่ work ยังไงก็คอมเมนต์ที่ comment section ด้านล่าง แล้วก็บอกว่ามัน resonate ยังไงนะครับ ซึ่งไพ่เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ชอบไพ่หน้าตัวนี้มากที่เป็น หน้าไพ่เขาจะเป็นรูปดอกไม้ ซึ่งอันนี้ได้มาจากเพื่อนเพื่อนให้มาฟรีนะครับ จากตอนเป็นซึ่งเป็นศิลปินชาวไทยชื่อ เราชอบเขามากเลยว่าจะติดตามผลงานเขาเหมือนกัน ชื่อคุณนันทชัยนะครับ เราอ่านด้านหลังไม่ออกแต่ว่ามันเขียนว่ามารีมารีนะครับ หน้าไพ่สวยมาก ซึ่งธีมเขาจะเป็นเหมือนเป็น flowers โอเคเราจะมาดูว่า Spirit อยาก จะบอกอะไรกับทุกคนนะครับที่เจอวิดีโอนี้ที่ต้องการฟังข้อความจากวิดีโอนี้นะครับ อย่างแรกที่เรา สัมผัสได้จากพลังงานนะครับ ในสถานการณ์บางอย่าง ซึ่งเราไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าใครหลายคนในที่ฟังวิดีโออยู่ตอนนี้นะครับ ก็ มันมีหลายๆคนที่ outgrow เหมือนเติบโตจากสถานการณ์ เหมือนเติบโต เหมือนโตเกินกว่า ที่จะอยู่ในสถานการณ์เดิมๆที่อยู่ในตำแหน่งงานเดิมๆหรือว่าอยู่ใน relationship เดิมๆอยู่ใน friendship เดิมๆอยู่ในครอบครัวเดิมๆหรือว่าที่ได้ยินก็คือบ้านเดิมๆนะครับ ซึ่งมันโอเคที่ เราจะออกจาก comfort zone เราจะออกจากการ อยู่ในตำแหน่งงานเดิมๆ บางคนอาจจะไม่ชิน กับ สถานการณ์ใหม่ๆ กับการเปลี่ยนแปลงกับ changes ที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่า เราให้เวลาเราให้ process เราให้เวลาในตอนนี้ในการ คุณได้ไพ่ทุกคนได้ไพ่ breakthrough extension growth นะครับถ้าหลายๆคนเติบโตจากสถานการณ์ ภาษาอังกฤษเรียก outgrow the situation outgrow เหมือนแบบตอนเด็กเราใส่เสื้อผ้า แล้วพอเราโตเกินกว่าที่เราจะใส่เสื้อผ้าไซส์เดิมแล้วอ่ะมันไม่สามารถกลับไปใส่ ไซส์เดิมได้ ซึ่งมันเหมือนกับการที่เราเป็นผู้ใหญ่บางครั้งเราโตจากการ เป็น จากสถานการณ์เดิมๆจากงานเดิมๆที่เรารู้สึกว่ามันโตเกินกว่าที่จะอยู่แล้ว หรือในความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่ามันโตเกินกว่าที่จะ อยู่ณตรงนั้นแล้วออกมาเถอะ และมันโอเคที่จะออกมาแล้วเรารู้สึกไม่ comfortable กับมันเรารู้สึกไม่สบาย กาย แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณสิ่งที่คุณจะได้มาคือการเติบโต แล้วก็ได้ยินคำว่าหลาย ๆ คนได้รับการเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าได้รับการเปลี่ยนงาน เหมือนแบบถูก promoted จากงานตำแหน่งงานเดิมๆ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ deserve เราไม่สมควรที่จะได้แบบนั้นหรือมี เรารู้สึกว่ามีใครหลายคนคิดว่า มีเพื่อนร่วมงานเราเหมาะสมกับงานตำแหน่งนั้นมากกว่า แต่ว่า Spirit บอกว่าคุณสมควรที่จะได้รับการเติบโต คุณสมควรที่ได้รับการเฉลิมฉลอง คุณสมควรที่ได้รับคำชม คุณ live in the moment เวลาใครชมคุณรับมันเต็มๆ คนบอกว่ายินดีด้วย คุณรับมาเต็มๆ คุณไม่ต้องรู้สึกเขินอาย ไม่ต้องรู้สึก เขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องรู้สึก แบบอายที่จะรับคำชมอายที่ได้รับเพราะการ promote เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ universe บอกเลยคือเขาส่งมาให้คุณแล้ว แล้วเหมือนแบบเขาแบบ bitch are you ready once คุณ ready once คุณพร้อม คุณเติบโต แล้วสิ่งนั้นเรารู้สึกได้ว่า มันจะนำมาเรา energy ของใครหลาย ๆ คนตอนนี้ energy ของ spirit ตอนนี้คือบอกว่า คุณกำลังอยู่ในเฟสที่คุณรู้สึกไม่สบายกาย ไม่สบายใจที่จะ เติบโต ซึ่งมันโอเค มันเหมือนต้นไม้ ที่ มันกว่าจะเติบโตมันเหมือนผีเสื้อที่กว่าจะเป็น caterpillar กว่าจะเป็น หนอนผีเสื้อกว่าจะเป็นกลายเป็นผีเสื้อได้ใช้เวลา process ในการ transform นานมาก ซึ่งมันเปรียบเทียบ metaphorically เปรียบเทียบได้กับคุณณตอนนี้ที่กำลังเติบโต ในส่วนของการเติบโตทางด้านการงาน การเติบโตทางด้านความสัมพันธ์ของคุณ ซึ่ง it's okay ถ้าคุณรู้สึกแบบเศร้า คุณรู้สึก อยากจะร้องไห้ คุณร้องไห้ คุณให้ space กับมัน คุณให้เวลากับตัวเองในการเติบโต เดี๋ยวเราจะมา ฟัง message จาก Spirit อีกว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับพวกเราทุกคน message ค่อนข้าง strong มากๆ ถ้าใครรู้สึกว่ามันตรงไม่ตรงยังไง มัน resonate กับคุณยังไงก็ บอกกันได้ ถ้าไม่ตรงก็ ไปฟังคลิปอื่น หรือว่าไปเลือกกองอื่น ไม่ใช่กองอื่นแบบวิดีโออื่น หรือว่าไปเลือกช่องอื่น แต่ว่าเรา channel message สำหรับใครที่ได้ยินวิดีโอนี้ แล้วสิ่งหนึ่งที่กำลังจะตามมาหลังจากช่วง period นี้เราได้ยินคำว่าหลังจากเดือนนี้ คือคุณจะได้รับชีวิตใหม่ คุณจะมีชีวิตใหม่ที่ completely different แบบเปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง และคุณจะมีความสุขกับมัน แล้วเราได้ยินคำว่าคุณจะ attract คุณจะดึงดูดพลังงานดีๆ คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต คุณได้ the sunflower the warmth คุณเป็นเหมือน positivity คุณเป็นพลังงานบวกให้กับเพื่อนๆ คุณเป็นพลังงานบวกให้กับครอบครัว คุณเป็นพลังงานบวกให้กับ เจ้านาย ให้กับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ faith กับ belief คุณจงเชื่อ process กับมัน Spirit บอกว่าจงเชื่อ process ในการ transform ในการเปลี่ยนแปลงของตัวเอง เชื่อใน process ของมันแล้ว ตอนนี้มันอาจจะดูไม่ make sense มันอาจจะดูแบบ อะไรเกิดขึ้นทุกอย่างมันเกิดขึ้นรวดเร็วมากมาย คุณได้ Eight of Wands ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วมากมาย มีแบบการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรวดเร็วมากมาย ซึ่งมันสมควรที่จะเป็นแบบนั้น มันถูกกำหนดมาให้เป็นแบบนั้น และคุณกำลังจะเติบโต คุณกำลังจะเติบโตไปในสิ่งที่มันดีกว่า เดี๋ยวเราจะมา channel message สุดท้าย จาก Spirit ว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับเราในช่วงนี้ ซึ่งเราเคยผ่านในเฟสของการที่เอา grow situation มาเหมือนกัน แล้วเรารู้สึกว่าเราสูญเสีย อะไรหลาย ๆ อย่าง เช่น เราสูญเสียเพื่อนเดิม ๆ เราสูญเสีย สังคมเดิม ๆ ซึ่งเรารู้สึกว่าณตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราไม่เหลือใครแล้วณตอนนั้นเรารู้สึกแบบเราไม่มีที่ยึดเหนี่ยวอีกต่อไป เรารู้สึกว่าเพื่อนไม่เข้าใจสถานการณ์เรา ครอบครัวไม่เข้าใจสถานการณ์เรา ซึ่งมัน is okay ที่จะ isolate ตัวเองออกมา และเข้าใจตัวเองมากขึ้น หลังจากนั้น พอเราผ่านในส่วนของ healing journey ของเราช่วง transformative period อะไรก็แล้วแต่ หลังจากนั้นคุณจะกลายเป็นคนรูปแบบใหม่ และคุณจะมี circle คุณจะมีสังคมใหม่ที่ completely different ที่เปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง อันนี้คือสิ่งที่ เราได้ยินจาก spirit เราจะมาดู message สุดท้ายว่า Spirit อยากจะบอกอะไร กับคุณ Star Ancestors Hidden Secrets Lost Wisdom Look a little deeper เราอยากจะบอกว่า สำหรับใครหลายๆคนหน้าไพ่สวยมากอันนี้ชื่อว่า The Star Seed Oracle เราอยากจะบอกว่า ใครหลายๆคน ที่ฟังอยู่ณตอนนี้ เหมือน คนหลายๆคนอยู่ในช่วงที่คุณกำลังเปลี่ยนแปลง ทางจิตวิญญาณ คุณกำลังเปลี่ยนแปลง ชีวิตอะไรหลายๆอย่าง และ Universe บอกว่า ให้มองมัน เหมือนเป็นมองเป็นแบบภาพเป็น zoom out เหมือน bird eye view เหมือนแบบมองจากด้านบนลงมาข้างนอกเหมือนแบบคุณเป็นเกมซิม เรารู้สึกได้ว่า คุณ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะคิด deep กับมันที่เราจะ think deep กับมัน หรือว่าเราอยู่ในสถานการณ์เราอยู่ในชูที่มันแบบ ที่มันยากเย็นที่หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจ อยากจะบอกว่า Spirit บอกว่า เขาส่งออกมาเพื่อเป็นบททดสอบ กับคุณเขาส่งมาเป็นเพื่อเป็นบททดสอบในชีวิตของคุณแล้วดูว่า เออคุณพร้อมไหม แล้วเราได้ยินคำว่าหลายๆคน ก่อนหน้านี้ manifest การเติบโตไว้ หรือมีใครหลาย ๆ คนที่ คุณ manifest ในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน คุณ manifest ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์ ตอนนั้นคุณแบบ ตื่นเต้นกับมันมาก แต่พอวันที่คุณได้มันมาแล้ว มันเจ็บปวดถูกไหมมันเจ็บปวด ซึ่งเราจะบอกว่าความสำเร็จการเติบโตมันไม่ได้ง่าย success ที่เรา manifest มันไม่ได้ง่าย แต่วันที่คุณ universe บอกคุณพร้อมไหม คุณบอกว่าคุณพร้อมแล้ว พอพร้อมแล้วเขาส่งมาให้แล้ว นั่นแหละคือสิ่งที่ เขาส่งมาให้เป็นบททดสอบของคุณ แล้วดูว่าคุณพร้อมไหมสำหรับบททดสอบในครั้งนี้ และก็คุณจะผ่านมันไปด้วยดี สิ่งที่เราได้จาก Spirit ตอนนี้ คุณจะผ่านมันไปด้วยดีกับบททดสอบนี้ เพราะว่าใครหลาย ๆ คน ตอนนี้เรามีแบบขนลุกข้างหลังเต็มไปหมดเลยเรารู้สึกได้ว่า Spirit เขาอยู่รอบ ๆ ตัวเรา เขาอยู่รอบ ๆ ในพลังงานวิดีโอวันนี้ในช่อง YouTube นี้ เรารู้สึกได้ว่าใครหลาย ๆ คนที่ฟังอยู่ในช่อง Magic Hour Tarot เป็นคนที่ถูกเลือก เป็น Star Ancestor คุณเหมือนแบบ คุณลองไป Google คำว่า Star Family STAR Family คุณเป็นลูก คุณไปอยู่ในครอบครัวของ Star Family คุณอาจจะรู้สึกแบบ alienate แบบคุณรู้สึกว่าทุกครั้งเวลาเราไปไหนรู้สึกแปลกแยกกับทุกคนในกลุ่มเพื่อนเราคุยกับใครไม่รู้เรื่อง หรือใครบางคนอาจจะมีความรู้สึกแบบ เฮ้ย เราความ conversation หรือการพูดของเรามันโตกว่า อายุของคนที่เราจะไปคุยด้วย เราจะ attract กับคนที่อายุแก่กว่าอะไรแบบนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่า คุณ เป็น Star Family คุณ belong อยู่ใน Star Tribe Star Family เราจะมา channel message สุดท้าย จาก Spirit อันนี้เป็นสิ่งที่แปลกใหม่มากที่จะทำเพราะว่าเราไม่เคยคิดจะทำมาก่อน ถ้าใครคิดว่ามัน resonate ก็คอมเมนต์กันได้ ใครคิดว่าไม่ resonate ก็ รบกวนไปดูกองอื่น ไปดูช่องอื่นดูวิดีโออื่นนะครับ Breath of the Cosmos My will to thy will Micromanaging the universe เขาบอกว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมี anxiety หรือแบบ micromanage ทุกๆอย่างในชีวิตในทุก ไพ่หล่น คุณได้ไพ่ The Hermit มันหล่นพื้น คุณได้ไพ่ The Hermit มันหล่นพื้น ใครหลายๆคน เราได้ยินคำว่าใครหลายๆคนตอนนี้อยู่ในช่วงที่กำลังคิดค้น hidden treasure ของตัวเองได้กำลังคิดค้นกำลังค้นหาความสามารถกำลังค้นหา พรสวรรค์กำลังค้นหา purpose of life เป้าหมายในชีวิตของตัวเองในช่วงนี้ เราได้ยินแบบนั้น เราได้ยินบอกว่าคุณไม่จำเป็นที่ต้องไป control ทุกอย่างในชีวิตกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องไป control ว่าเราจะได้งานนี้ เราจะได้บ้านหลังนี้ เราจะได้ สิ่งที่มันเป็นแบบเป็นสิ่งที่เฉพาะเจาะจงมากๆ สิ่งที่ Spirit บอกเลยก็คือ ปล่อยให้เขาจัดการเอง once คุณ let go once คุณ let go once คุณแบบ ปล่อยให้เขาจัดการบางสิ่งบางอย่างเราควบคุมไม่ได้ คุณจะค้นพบกับ hidden treasure ของตัวเอง และเราเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนที่ฟัง Magic Hour เราถูกกำหนดตัวของ Nesh ถูกกำหนดให้บอกข้อความกับพวกคุณว่าคุณ belong to star family คุณ belong to สิ่งที่มันดีกว่านะตอนนี้ Deep Love Mother's Milk Birth of Portal รู้สึกว่าหลาย ๆ คนมี Angels หลายๆคนมี Ancestor ที่ถูกปกป้องตัวคุณอยู่และเขากำลังส่งมาเป็นบททดสอบให้กับคุณ และดูว่าคุณจะผ่านพ้นกับบททดสอบครั้งนี้ไปได้ไหม และในช่วงนี้ และหลังจากเดือนนี้คุณจะค้นพบกับความสุขแล้วก็ชีวิตครั้งใหม่ แล้วก็ เหมือนครอบครัวใหม่ Soul Tribe ของคุณใหม่ ก็ message สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงแต่เท่านี้ ถ้าใครรู้สึก resonate ยังไงหรือไม่ resonate ยังไงก็ คอมเมนต์ที่ comment section ด้านล่าง แล้วก็มีอะไรเราก็พูดคุยกัน แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ มีความสุขแล้วก็สนุกกับการดูวิดีโอของ Magic Hour Tarot แล้วก็ เราอยากให้ทุกคน enjoy กับมัน ไม่ต้องไปคิดไป serious อะไรกับมันมาก กับบททดสอบจากชีวิตที่เขาส่งมาครั้งนี้ คุณผ่านไปได้แน่นอนอยู่แล้ว เราเชื่อเรามั่นใจกับคนที่พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ stay safe stay healthy แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามช่อง Magic Hour Tarot นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย